โอเคครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคืนกำไรให้ลูก ลูกคนดูทุกคนด้วยนะครับอืมก็วันนี้เราจะเป็นแจกรหัสนะครับ แต่รหัสนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ให้เอาคนดูให้เอาไปเล่นก็ได้นะครับ ก็ของที่มีนะครับดูคนอื่นดูชุดก่อนเลย นี่นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เติมอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ ชุดก็พอได้นะครับ นี่ชุดส่วน นี่ชุดครับรองเท้านี่ชุด นี่ดูชมพูเขียว เยอะแพ็กเกจ กล่อง แล้วก็เราไปดูส่วนของคู่หูนะครับ คู่หูจะมี เป็ด กูด แล้วก็เป็นดงแพนด้านะครับ แล้วก็ ดูคอลเลกชันแล้วกันนะครับ คอลเลกชันก็ นี่ นี่ท่าทางตามนี้ครับ นี่ท่าทาง เป่านะครับก็ตามนี้เลย กำลังใจตามนี้ กินรถตามนี้เก็บบอร์ด งัดไฟ ตามนี้เลย รูปตา แล้วก็ อาวุธ จุดอัปเกรดก็จะมี นี่กับนี่ แล้วก็ อาวุธปืน ไอโฟไม่มี นี่ไม่มี สกาชมพูถาวร เอาแค่ปกคลิปแล้วกัน เอ็กซ์แปด อัตราการยิงหนึ่ง ของตามนี้เลย อ่ะฟังกฎกติกานะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เฟซผมไปให้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นว่า อยากได้อะไร อยากได้เพราะอะไร แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ แสดงเสร็จแล้วก็แคปหลักฐานไปแล้วก็เอาไปส่งให้ผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมส่งให้ผมแล้วผมจะอยากผมจะพิจารณา ผมพิจารผมจะพิ ผมพูดไม่ถูกอ่ะพิจารณาว่า เดี๋ยวผมจะ พิจารณาดูนะครับว่า คุณสมควรได้หรือเปล่าเออนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดูคลิปให้จบเลยนะครับ